บ้านก็มีหลายมุมเลยนะฮะทีนี้มารวมตัวกันได้ยังไง
พวกเราทุกคนเข้ามาที่ อาร์ เอส แล้วก็มีเด็กๆผู้ชายคนอื่นด้วยแล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าฟอร์มฟอร์มแบบให้ให้เรียนร้องเรียนเต้นอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีโปรเจกต์บอยแบนด์ห้าคน
อ้าวทำไมหาบอยแบนด์ไม่ส่งพวกนี้ไปนะฮะพวกกลุ่มสอนรามพวกเต๋าสมชาย
มันแมนแบน
ทีนี้เขาก็เลยเออกลุ่มเนี้ยเป็นเด็กที่มีศักยภาพจับมาเรียนร้องเรียนเต้นก่อนแล้วกัน แล้วค่อยส่งขึ้นไปคือแบบเหมือนกับว่าได้เรียนนิดหน่อยก่อนแล้วให้มีพื้นฐานก่อนส่งขึ้นไปปุ๊บมันจะได้ผ่านแล้วปรากฏว่าก็ผ่านจริงๆก็คือจากแปดคนก็เขาก็คัดมันในแปดคนนั้นคัดห้าคนออกมา
แล้วเหลือสี่
แล้วผีอะไรเขาสิงให้ทำผมทรงนี้ฮะ
ผีตัวเดียวกับพี่แหละ
สีอะไรทำไมสีผมอย่างเงี้ยต้องไปเปลี่ยนสีหน่อย
เอ้ยผมชอบนะมันมันเป็นคนจำกันเยอะนะ
เอ็ม วี ใหม่นี่คนชมเขาโอ้โหชมมากนะ
ชมไม่ฮึบ
พี่โยชิผมสีนี้แบบดูหน้าแก่มาก บอกว่ารอ
คนเนี่ยต้องมีคนใดคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นพี่ใหญ่เป็นเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้นำอ่ะมีไหม
พี่ใหญ่
นี่ครับนี่คนนี้เลย
ลุกเลยใช่ไหมฮะ
ดูเคารพกันมากเลยตีด้วยหมอน
ดูหน้า
อายุอายุเท่าอายุอายุจริงๆเท่ากับพี่แบงค์คือแก่กว่าพี่แบงค์กี่วันนะแปดวันวะ
แปดวัน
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 แปดวันแปดวัน
ทำไมแล้วทำไมต้องเป็นผู้ผู้นำเป็นรุ่นพี่เป็นพี่ใหญ่
โอ้นางเพิ่งยี่สิบ
ก็แก่สุดเลยแหละตอนแรก
แต่
ว่าตอนหลังก็คือว่าเรา
ดูหน้าเด็กสุดนะ
เราดูพยายาม
ไม่ก็เด็ก
คือส่วนรวมอะเรื่องของวงอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่คอยไกล่เกลี่ยหรือว่าบางทีมีทะเลาะกัน
แล้วใครขี้งอนสุด
ขี้งอนสุดนี่
แบงค์
โอ้ยแบงค์มดดำ
ไปปอบ
เรื่องหลังที่ปอบให้เนาะ
นี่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 แต่เอางี้มะสี่คนเขาสี่ character เพราะฉะนั้นสาวๆแต่ละคนของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันดูสิว่าน้องแบงค์จะชอบแบบไหนเราจะได้รู้
อะไรนะ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงแบบไหน
เริ่มจากน้องฟลุ๊กก่อนเจ้าของ
อ่าเริ่ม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 ฟุกกันใช่ไหม
ฟุกฟุกชอบจริงๆคือถ้าสเปคหน้าตาต้องหน้าตาใช่ไหมหน้าตาก็ไม่มีสเปคนะคือก็สวยก็พอแล้วอะ
สวยพอแล้ว
หมวยสวยก็
นิสัยนิสัย
แต่นิสัยอยากได้ที่
พี่โอพี่โอ
ไม่เรื่องมากไม่เรื่องมาก
ไม่เรื่องมาก
เข้าใจกันเข้าใจกันคือเหมือนว่าเราทำงานอย่างนี้บางคนแบบเรามีแฟนแล้วก็แบบเฮ้ยเธอไม่มีเวลามาทำนู่นทำนี่กับฉันอะไรอย่างนี้
ต้องอย่างเมเฟื่องอารมณ์เลยเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ต้องอย่างนั้นแหละเป็นผู้หญิงประเสริฐ
อันนั้นไม่ใช่
เข้าใจนะไม่เรียกไม่เรียกเข้าใจ
ทำไมฮะ
เรียกปลง
เอาเอาต่อไปน้องแบงค์บ้าง
ไม่พูดเลยไม่พูดเลย
ตัดสลับเร็วเลย
น้องแบงค์ชอบผู้ชายแบบไหนฮะ
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
อ๋อชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงแบบไหนฮะแบบไหน
ผมหน้าตาไม่หล่อผู้หญิงไม่ค่อยชอบผมหรอกครับ
นี่ไงโอ้ยดูดิคนน้อยใจ
ก็ใครก็ได้ที่แบบว่าเข้ากับเราได้ก็โอเค
นี่ใครก็ได้คือไม่จำกัดเพศด้วยนะยะ
ผู้หญิงก็
อ่ะพิษเหรอฮะ
เอาโยชิก่อนได้ไหมเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวค่อยสุดท้าย
เออคนนี้เขามีของเขา
โยโยโยเป็นคนชอบคนที่มีสมอง
นี่ไง
หมายถึงว่าเป็นคนที่ฉลาด
ไม่มีสมอง
กำลังว่าอยู่ว่าจะต้องโดนกัด
ไฟล่ำไหนแล้วเนี่ย
เออ
ไฟล่ำเลย
ต้องเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าฉลาดคือเรามองไปในอนาคตไงว่าถ้าเราจะแบบเหมือนกับว่าเราจะทำธุรกิจเราจะล้มละลายเราจะล้มลุกคลุกคลานใครจะแบบเกื้อหนุนเรา
นี่ไม่ใช่รายไม่ใช่เป็นรายการประเด็นข่าวอีนี่รายการเขาสบายๆวันเสาร์อาทิตย์
เขากำลังอธิบายไง
ฉลาด
เออมีเหตุผล
พิธีกรก็ต้องมีคนที่มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระไง
แต่พูดถึงเขาคิดดีนะครั้งหนึ่งผมเคยพูดคุณโอแบบนี้นะบอกว่าจริงๆเราควรจะต้องหาคนที่ทำมาหากินนะหาคนที่แบบว่ามีความคิดก้าวหน้าอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งสมมติว่าเราลดความขึ้นมาพิการน่ะแล้วมีลูกแล้วใครเป็นผู้นำครอบครัว
ไม่น่าดูดิแยกกันเลย
เขาต้องดูแลเราได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ไหม
เขาต้องดูแลเราได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะ
หมายถึงว่าเขาต้องดูแลเราได้ด้วย
เกื้อหนุนกันได้คือไม่ใช่เป็นคนแบบโอ้โหวันๆก็ช้อปปิ้งช้อปปิ้งใช้เงิน
ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากินคือเป็นคนคิด
ไม่น่าผัวฉันโชคดีได้ฉันอะ
ได้มาปุ๊บได้มาปุ๊บป่วยเลย ได้มาปุ๊บของเสียเลย
หมดอายุหมดอายุ มาได้แล้วแล้วโยชิแล้วเจอยังเจอยัง
ยัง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 ไม่เจอ
ไม่เจออ่าอ่ะสุดท้ายสุดท้ายน้องพิช
ก็
ต้องเป็นนักร้องไหม
ชอบเป็นนักร้องไหมอ่าชอบหุ่นผอมๆๆเล็กๆ
ตัวเล็ก
ไม่ค่อยหรอกจริงจริงๆพิชชอบคนที่แบบ
ตอบดีๆนะเนี่ย
มีมี character อะ
แบบมัมมัมลาคนอีกได้ไหม
character ชัดนะ
character แบบมี character นะ
เกินไปนะเกินไป
คนนี้โอเคไหมล่ะคนนี้ที่คบอยู่โอเคไหม
เด็กเด็กล้างจานที่เดินไปห้องนู้นเลย
ทำงานที่นี่เหรอ
พิษพิษนี่ใครอ่ะ
แหมคุณไม่รู้จักเหรอ
ใครอ่ะ
นี่นักร้องซุปเปอร์สตาร์นะ
ไทยอังสิงดอง
เดี๋ยวคนนี้โอเคไหมถือว่าอยู่ในสเปคไหมคนนี้
ก็ ดีครับก็
ไอ้มืออย่าหยิกดิอย่าหยิกดิ
คือ อย่างนิสัยโฟเขาก็จะเป็นแบบ ห้าวๆเป็นเป็นผู้ชายผู้ชายคือพิชไม่ชอบแบบมาแบบกระหนุ่งกระหนิงไม่ชอบคนแบบแอบแบลอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอร้อง
อะไร
ช่วงหน้าได้ไหม
อ่ะทำไมอีกล่ะ
เขาอยากก็อยากคุยกันให้มันเยอะกว่านี้ช่วงหน้าช่วงหน้า
อ่ะก่อนช่วงหน้าครับทางรายการเรามีของมามอบให้เป็นสาหร่ายซิริโกะนะครับมามอบให้ด้วย
ไอ้นอนก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่เอา ฉันเดาใจเธอไม่ไหว เธอเขาดีกว่าฉันเธอก็ควรบอกกันจะเก็บฉันไว้ทำบ้าอะไรอย่าได้แค่ เธออย่าได้แค่ ช่วยมาทำร้ายฉันทีได้ไหม เธออย่าได้แค่ เธออย่าได้แค่ บอกเลยว่ารักเขามากแค่ไหน
โอเคนะกลับเข้าสู่ตีท้ายครัวนะครับทุกคนยังอยู่กับพี่ก่อน
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคนต้องไปทำอาหารกับคุณโอกับคุณอาร์ตใครเป็นคนทำฮะ
ใช่
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านทำส่วนโยชิ
โยชิ
นั่งอยู่เฉยๆก่อน นั่งรออยู่เฉยๆไม่ให้ไปยุ่งเพราะเดี๋ยวเราต้องขอเปิดใจสองท่านก่อนนานๆจะได้เจอสักที
ไม่ให้ไปยุ่งใช่ไหม
ได้ได้ได้
น้องโฟกับน้องพีชเดี๋ยวไปกับเราโอเคงั้นเดี๋ยวแยกย้ายไปมาเจอ
โอเคโอเค
ไปเราไปทำอาหารไปไป
เอาวันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะ
เตรียมมาแล้วครับ อันนี้เราเตรียมส่วนผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับชื่อว่า
ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนไหหลำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาจากไหหลำหมดเลยคราวนี้เราก็เลยจะคิดเมนูที่เป็นไหหลำแท้ๆ
อะไรอ่ะ
นั่นคือข้าวมันไก่ไหหลำนั่นเองไม่ใช่ครับ
ข้าวมันไก่มากเลยเส้นอยู่เนี่ย
มีวุ้นเส้นอยู่นี่คือวุ้นเส้นไหหลำ
มันต่างจากผักวุ้นเส้นอะไรบ้านเราไงอ่ะ
มันต่างเพราะว่ามันคือมันใช้เครื่องเครื่องของจีนอะไรเงี้ยเครื่องนี้มีห้าอย่าง
เต้าหู้
เต้าฟองเต้าหู้ใช่ไหมเห็ดหอมแล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้จีน
ดอกไม้จีน
แล้วก็มี
ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
เริ่มต้นก็เทน้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะครับพอร้อนปุ๊บก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปให้พอหอมจากนั้นก็ใส่เครื่องทั้งห้าอย่างลงไปผัดให้พอสุกได้ที่แล้วก็เติมน้ำซุปลงไปแบบนี้แหละครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือ
สุดท้ายแล้วนะเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมนิดนึง
นี่ใส่ไปเลย
นี่อ่าเป็นอันเสร็จ
คราวนี้ต้องทิ้งไว้ครับชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้ยหลับ
ครับ
นี่
ตื่น
โอ้กำลังเดือดเลยนะครับ
ดูสะอาดสะอ้านดีดี
ใช่ดูดีคราวนี้เราก็ขั้นตอนสุดท้ายเราเอาวุ้นเส้นใส่
ใส่ลงไปเลย
เยอะเลยเพราะว่ามันจะดูดหมด
เพราะมันดูดเลย
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่วุ้นเส้นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วยกขึ้นเททิ้ง ใช่เว้ยเทใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิสเตอร์ ดอท คอม สแลช โยซี่บิสโต หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับกลับมากับตีท้ายครัวนะฮะเป็นกขอคอเขาหรือไงฮะ
เดี๋ยวก่อนถามก่อนทั้งสองคนนี้รู้จักกันมานานยังฮะพีชกับโฟ
ก็ประมาณสี่ปีค่ะ
สี่ปีเออมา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 
อยู่ด้วย
มาแล้ว
นั่งฟังเฉยๆก็ได้
คบกันมาสี่ปีตั้งแต่ไปเจอกันได้ยังไงจ๊ะ
ก็รู้จักที่ ไอ เอส อะค่ะ
ไปเจอที่
ก็เรียนร้องเพลงเรียน acting อะไรอย่างงี้มาด้วยกันค่ะ
เขามาจีบหรือยังไง
ก็ไม่ได้มาจีบค่ะแต่ว่าเหมือน
เป็นเพื่อนกันก่อน
ใช่ค่ะเริ่มจากเป็นเพื่อนกันก่อน
เป็นเพื่อนแล้วยังไงถึงเป็นแฟนกันเนี่ย
เออนั่นยังไงยังไง
ก็เหมือนพอคุยกันรู้จักกันก็คือเหมือนนิสัยอะค่ะก็แบบพีทก็เป็นคนที่แบบตลกตลกอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันไปมาก็แบบ
แต่ทีนี้ไม่กลัวเหรอว่าจริงๆต้องต้องบอกเลยทั้งจริงๆทั้งซีควินด้วยเองแล้วก็ทางโปรโมทเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นะมีชื่อเสียงแล้วอยู่ดีมาเปิดเผยว่าเป็นแฟนกันแบบเนี้ยซึ่งที่อื่นคนอื่นเขาไม่ค่อยเปิดกันนะมันเราไม่เราไม่รู้สึกบ้างเหรอว่า
ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ได้เปิดแต่ว่าคือไม่ได้ปิดอะไรคือเราไปกินข้าวดูหนังเราก็บอกอะไรแค่นั้นเองอะ
อ่าก็คือไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดบังใครอยากจะรู้ก็รู้
ใช่เพราะเกิดสมมติเราบอกอ๋อเปล่าค่ะไม่ได้ไปด้วยกันคือ
ไม่ใช่
มันก็ยังไงก็ไม่รู้
คือด้วยด้วยด้วยนิสัยของพิชกับโฟก็จะแบบ พี่ไม่ค่อยชอบแบบมานั่งโกหกหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็ทำ
เราไม่กลัวไม่กลัวเสียคะแนนแบบนิยมหรอแฟนแฟนแฟนคลับว่าไงแฟนคลับว่า
ตอนนี้ก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้นิยมอยู่แล้ว
แฟนคลับว่าไงแฟนคลับว่าไงบ้าง
เขาก็รู้ครับเพราะว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนคลับของ
เจอตั้งแต่แรก
เขาก็จะเจอตั้งแต่แรกเขาต้องมารอหน้าตึกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ติดตามผลงานของน้องโฟเขาบ้างไหม
ทุกวันนี้ต้องต้องติดตามเพราะว่าแบบมีเพลงใหม่มาก็
ล่าสุดเขาร้องเพลงอะไร
อ้าวนึกนานนึกนานปาดโธ่เพลงของคนรู้ใจนะครับนายพิษ
เพลงช้า
อ่า
แข่งกับน้ำตา
แล้วเพลงเร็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 วมีไหมเพลงเร็ว
เพลงช้ายังอึ้งเลยครับเพลงเร็วนี่จะไหวแล้วครับไหวไหมไหวไหม
เอ้ยทำไมพี่โฟรู้หมด
วันนี้เหงามั้งเจ้าชู้
เต้นคู่เลยได้ไหมพี่อยากเห็นน่ะเป็นเป็นนกเป็นนกมดเลยได้ไหม
อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวท่าออก
เอา